สวัสดีพวกท่านทั้งหลาย และนี่คือเรื่องราวของข้า ข้ามีนามว่าเจเคล เลเทอร์สเนก และข้าเป็นชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในประเทศ Arizona และเรื่องราวในวันนี้ของข้า คือการเดินทางออกไปตั้งแคมป์ยังดินแดนอันไกลโพ้น และร้อนระอุอย่างโซนทะเลทราย และก่อนที่พวกท่านจะไปรับชมและรับฟังเรื่องราวของข้า ข้าอยากให้พวกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และก็ส่งนกมาบอกข้าด้วยว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องราวของข้า สวัสดีสหาย
อะไรหรือ
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าท่าน ข้าหลับตาไปนานอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันข้าเพิ่งมาข้าเพิ่งฟื้นมาเหมือนกันข้าก็เพิ่งกลับมา
โอ้ ตอนนี้การล่าสัตว์เป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็ปกตินะข้าก็เพิ่งกลับมาล่าเหมือนกันนี่เพิ่งตัวที่สองของข้าเอง
โอ้ ราคาดีไหม
สี่สิบแปดปกติ
เออ แล้วท่านขายพวกหนังได้ยังไงอ่ะ เมื่อกี้ข้าลองถือหนังสัตว์แล้วมันขายไม่ได้น่ะ
หนังสัตว์เจ้าล่าของตัวไหนมามันถูกตัวหรือเปล่าเจ้าอาจจะล่าผิดตัวก็ได้นะบางมันมีบางตัวที่ไม่สามารถขายได้แล้วก็ถ้าเจ้าแบบว่าล่าสัตว์แบบไม่ชำนาญหนังสัตว์มันจะคุณภาพเสียแล้วก็จะทำให้เจ้าไม่สามารถนำมาขายได้นะ
อืม อย่างนี้นี่เอง
มันจะมี มันจะมีคุณภาพเสียด้วยถ้าสมมุติว่าเจ้าขี่ม้าไปเตะสัตว์ตัวนั้นก่อนที่เจ้าจะฆ่ามันหรือว่าเจ้าไปเหยียบย่ำหนังสัตว์นะก็จะประมาณเนี้ยแหละข้าก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเกณฑ์ยังไงบ้าง
อ๋อ ขอบใจท่านมาก และตอนนี้การล่าสัตว์นั้นก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ข้านั้นไม่สามารถที่จะล่าสัตว์และนำมาขายได้แบบปกติ ข้าต้องทำการแยกส่วนก็คือการถลกหนังของพวกมัน และนำมาขายให้กับ trapper ที่อยู่ใกล้กับชนเผ่าของพวกเรา และส่วนตัวสัตว์ที่เหลือนั้น เราสามารถที่จะนำไปขายในเมืองแบ็ควอเตอร์ได้ แต่ข้าคิดว่าการเดินทางไปที่แบ็ควอเตอร์นั้นมันไม่ปลอดภัยนัก ข้าก็เลยคิดว่าข้าขายหนังอย่างเดียวเนี่ยก็เพียงพอต่อการหาเงินของข้าแล้วหลังจากที่ข้าได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการล่าสัตว์แล้ว ข้าก็ออกเดินทางไปยังนิวอัสติน ซึ่งเป็นดินแดนโซนทะเลทราย เพราะข้ากำลังจะเดินทางไปตั้งแคมป์ที่นั่น แต่การจะตั้งแคมป์ได้เนี่ย พวกท่านทั้งหลายต้องมีเงินถึง ห้าพัน ดอลลาร์ Arizona เพื่อทำการซื้อธงของแคมป์เรา การเดินทางไปซื้อธงนั้น ข้าจะเดินทางไปยังเมืองอาบาดิโล ที่นั่นจะมีสำนักงานของนายกเทศมนตรี ให้เราเข้าไปซื้อธงในการตั้งแคมป์ได้ Mayor Official สถานีนายกเทศมนตรี โอ้ หวัดดีท่านนายก ข้ามาดูแคมป์หน่อยอะ ราคา ห้าพัน เหรียญเลยหรือ ก็ข้าจะเก็บเงินมาได้เนี่ย ห้าพัน ดอลลาร์ แล้วไงต่อเราได้แคมป์แล้วทำยังไง และหลังจากที่เราได้ทำสัญญาตั้งแคมป์กับนายกเทศมนตรีแห่งนิวอัสตินแล้ว เราก็สามารถที่จะเลือกวางแคมป์ของเราในโซนไหนก็ได้ที่อยู่ในนิวอัสติน แต่ต้องห่างจากถนนและก็เมือง ไม่งั้นพวกเราจะไม่สามารถวางแคมป์ได้ และนอกจากการตั้งแคมป์แล้ว พวกเราจะต้องไปหาซื้อพวกอุปกรณ์ตกแต่งแคมป์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ แคมป์ไฟ กล่องเก็บของ ซึ่งหาซื้อได้จากพ่อเฒ่าในชนเผ่าของเรานั่นเอง เมื่อข้าซื้อของตกแต่งครบแล้ว ข้าก็เดินทางไปหาทำเลที่จะสร้างแคมป์ของเรา เรียบร้อย แคมป์ใหม่ของข้า การตั้งแคมป์นั้นไม่ได้เพียงแค่ต้องการให้เรานั้นได้มาพักผ่อนหย่อนใจอะไรแบบนั้นหรอกนะ การตั้งแคมป์มันสามารถที่จะถูกปล้นได้ทุกเมื่อ ถ้าเกิดคนในจำนวนแคมป์ของเรานั้นมีจำนวนมากกว่า ห้า คนขึ้นไป แคมป์อื่นก็สามารถที่จะมาปล้นเราได้ และนี่เป็นสิ่งที่ต้องระวังในการสร้างแคมป์ที่นิวอัสติน นอกจากการตั้งแคมป์แล้ว พวกเราจะต้องหาเงินมาใส่แคมป์ของเราด้วย เพื่อยืดระยะเวลาในการวางแคมป์ของเราให้มันนานมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกท่านพึงระวังเป็นอย่างยิ่ง ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์เดียวกับข้า ข้านั้นได้ลืมใส่เงินเข้าไว้ในแคมป์ของข้า อีกวันหนึ่งมาเนี่ย แคมป์ของข้าก็ได้หายไปแล้ว แคมป์ก็หายไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยว เอ้า คือ คือเราต้องจ่ายเงินเอาไว้ด้วยเหรอ ไม่งั้นแคมป์เรา แคมป์เราหายไปแล้วอ่ะ นั่นนับเป็นเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับข้าอีกครั้งในชีวิตของข้า ข้าสูญเสียแคมป์ของข้าไป รวมถึงเงินที่ข้าได้ซื้อธงจากนายกเทศมนตรี สูงถึง ห้าพัน ดอลลาร์ Arizona ข้าก็ต้องเสียเงินนั้นไปฟรีๆ แล้วของตกแต่งที่ข้าเคยซื้อไว้ก็หายไปหมดเลย ตอนนี้ข้าแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว ข้าเลยคิดว่าข้าจะเดินทางไปหาพี่น้องของข้าที่วาปิติ เพราะชนพื้นเมืองส่วนใหญ่แล้วล้วนอยู่ที่นั่นกันเกือบจะหมด ข้าเดินทางมาถึงสตรอเบอรี่แล้ว เดี๋ยวข้าขอแวะพักที่นี่สักหนึ่งราตรีแล้วกันนะพวกท่าน เพราะว่าข้าต้องรอธนาคารเปิดด้วยนะ เจ้าลิโก้ เจ้าไปพักก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวข้าจะเรียกเจ้าอีกครั้ง ที่นี่จะมีสถานที่ให้ข้านอนไหม ข้าชื่นชอบที่นี่มากเลย มันดูสงบสุขแล้วก็ ถ้าเป็นในความรู้สึกข้ามันน่าจะเย็นแล้วก็สบายแน่ๆเลยที่สตรอเบอรี่เนี่ย
Good day, sir.
เช่นกัน เขาบอกว่าชก เขาบอกว่าขอให้เป็นวันที่ดี เออ ที่นี่น่าจะพักได้อยู่ โอ้ มีตัวเริ่มเลย เอ้ย วันนี้เดินทางมาทั้งวัน แช่น้ำอุ่นๆ รู้สึกดีมาก นี่เสียแล้วที่พวกคนขาวก็ใช้กันอ่ะ ข้าไม่อยากกดตัว อี อ่ะ เดี๋ยวมีแม่นางเดินออกมาเผื่อไม่นุ่งผ้า สตรีมให้ติดแดงได้ อ้าว
Yo yo what's up?
หวัดดีสหาย
โอ้สวัสดีสหาย เจ้าอืมพอจะมีรู้ที่ขายไม้ไหม เจ้าเป็นคนชนเผ่าเหรอ
ใช่แล้ว
เจ้าช่างดูเท่เหลือเกินเลยวะ
เขาแวะผ่านมาแถวนี้น่ะ
หล่อเท่เหมือนกันนะ
แล้วเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ล่ะ
ข้ากำลังหาอาหารนะข้าไม่รู้จะไปที่ไหนอาหารข้าหมดแล้วใช่แล้ว
อาหารหรือ ท่านคงจะต้องรอร้านค้าเปิดก่อนน่ะ ตอนนี้ข้าก็รอเหมือนกันน่ะ
โอ้ เช็ดข้าคงจะสลบใช่ไหม
เจ้าหิวมากไหมล่ะ
เออแดงเลยอะข้าหิวจนแดงเลย
เหมือนข้าจะได้ยินเสียงหัวใจเจ้าเต้นด้วย เดี๋ยวข้าจะแบ่งอาหารให้เจ้าหน่อยแล้วกัน
โอ้ขอบคุณมากเจ้ามีน้ำว่าอะไรอะ เจ้ามีนามว่าอะไรอะ
ข้ามีนามว่าเจเคิลนะและเจ้าล่ะ
โอ้ my god สวัสดีเจคอบข้ามีนามว่าอเล็ก เอ็กซ์
อเล็ก อเล็กเอ็กซ์
ยาอเล็กเอ็กซ์
<laughs>
ผมช่างอร่อยเหลือเกินขอบคุณมากว่าแต่ขายขายไม้ไงวะ
เจ้าคงจะต้องไปที่ ในส่วนที่เขาตัดไม้กันน่ะอ๋อหรือไม่ก็ไปที่แบ็ควอเตอร์นะ ลองไปถามคนที่นั่นดู
แบ็ควอเตอร์
ใช่
ไกลจากที่นี่มากนะ
ใช่แล้ว
โชคดีสหาย
โชคดี X ข้าได้มาแวะพักที่เมืองสตรอเบอรี่ แล้วก็เจอกับพวกคนขาว ไอ้หมอนี่เนี่ย ตอนแรกมาเนี่ยหิวโซเลย ข้าเลยแบ่งขนมปังไปให้มันประมาณสองชิ้น ให้มันเนี่ยมีชีวิตรอดอยู่ต่อ ไม่งั้นเนี่ยคงจะหมดสติอยู่ในโรงแรมนี้ ในห้องเดียวกับข้าก็เป็นได้ เมื่อรุ่งสางมาถึง ข้าก็ออกเดินทางไปยังวาปิติ เพื่อไปหาพี่น้องของข้าที่อยู่ที่นั่น เข้าไปรอที่ธนาคารเลยดีกว่า ข้าจะฝากเงินหน่อยสักแปดร้อยเหรียญ ตอนนี้เงินของข้ามี หนึ่งพันยี่สิบแปด เหรียญละ และข้าจะไปซื้ออาหารซะหน่อย เพื่อเก็บเอาไว้ในระหว่างที่ข้าเดินทาง
อ๋อมันต้องกระพริบตาอย่างเดียวหรือท่านอาหารไม่ไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะใช่ ใช่แล้วท่านส่งนกมาหาข้าใช่ไหมนะ
โอเคนะ อ่าไม่ได้ไม่ได้ส่งกันไม่ได้ส่ง
อ่าท่านดาโกต้านะ
อ๋อ
สวัสดีพวกท่าน
เอ้านี่ท่านเจเคิลหรือ
อ๋อสวัสดีท่านเจเคเจเคิล
เป็นไงบ้าง
อ่าข้าก็ตัด
ก็ตอนนี้กำลังหาเงินทำธงอยู่นะท่าน
ตัดไม้อยู่
ธงข้าหายไปแล้วน่ะข้าลืมใส่เงินเข้าไปน่ะ
ช่วงนี้ อ๋อ อ๋อ
โว้งั้นท่านก็เสียเงินห้าพันฟรีเลยหรือ
ใช่ และของตกแต่งด้วยข้าไม่รู้น่ะ
โอ้ น่าเสียดายจริงๆ ช่วง
แล้ว
ท่าน
นี้ท่านเจคเคิลต้องระวังตัวหน่อยนะท่านพวกคนขาวมันอาจจะ ต้องจะเล่นพวกเรานะท่าน
จะไปไหนน่ะ
มันมันขึ้นมาถึงที่นี่เลยหรือพวกคนขาวน่ะ
มันยังไม่ขึ้นมาหรอกท่านแต่ว่ามันอาจจะดักปล้นพวกเราล่ะ
พย พยายามจะบอกพวกข่าวนะว่าเรามาตัดไม้กันนะ ถ้าเห็นใครนะพูด
ข้า ข้าไม่บอกอยู่แล้วพวกมันอ่ะ
อืม
แต่ว่าพวกท่านตัดไม้ที่นี่กัน นานหรือยังล่ะได้เงินเยอะไหม
ก็ชั่วโมงกว่าก็ประมาณพันอาจจะเกือบพันนะท่าน
ท่านช่วยสอนข้าหน่อยได้ไหมว่าข้าต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนอ่ะการตัดไม้น่ะ
ท่านต้องไปซื้อไม้เอ้ยซื้อขวานท่าน
เอ่อ ขวานท่าน
อ๋อขวานข้ามีแล้วข้าซื้อไว้นานแล้วล่ะแล้วข้าต้องไปที่ไหนต่อ
แล้วท่านก็ไปตัดไม้แบบบริเวณรอบๆเนี้ยสักสิบท่อนท่านแล้วท่านก็เอามาเลื่อย
อ่า
ตรงนี้ก่อน
มันมันต้องเป็นขวานสำหรับตัดไม้นะท่าน
ใช่ใช่ข้าซื้อ
อัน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 ละอันละสิบสิบดอลลาร์นะท่าน
ใช่ข้าเคยซื้อแล้วน่ะ
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็นำมาแปรรูปตรงนี้ใช่ไหมท่าน
เอามาเลื่อยตรงนี้ก่อนให้มันเป็นไม้แผ่นนะท่านเอ้ยให้เป็นเป็นท่อนไม้เล็กแล้วท่านก็เอาไปไปใช้กบเหลาให้เป็นไม้แผ่นท่านตรงนี้อ่ะสองสองอันเนี้ย พอได้ไม้แผ่นแล้วใช่ไหมท่านท่านก็เอาไปเลื่อยตรงนู้นอีกอะให้เป็นไม้แผ่นเล็ก
อ๋อ อ่า
เราเราจะขายเฉพาะไม้แผ่นเล็กเท่านั้นนะท่านมันจะได้
มอแพงนะท่าน
ใช่ small แผ่น
โอ้ขอบคุณพวกท่านมาก ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรข้าช่วยก็บอกได้เลยนะ
อ๋อ
ได้เลยท่าน
ท่านพี่เล็กน่าไปเลย
ตอนนี้ชนเผ่าของเราล้วนแล้วแต่มาที่วาปิติ พวกเขามาทำงานที่ได้ค่าแรงที่น้อยมาก คือการตัดไม้และนำไปขายยังช่างรับซื้อที่อยู่ด้านล่างของน้ำตกเดนโนฟอล ข้าคิดว่าพวกคนขาวนั้นจ้องที่จะเล่นงานพวกเราอย่างหนัก ทำให้เราต้องย้ายมาอยู่ที่นี่กัน ในโซนของออโรราบาซินหรือว่าชนเผ่าแรกของเรานั้นแทบจะไม่มีใครอยู่แล้ว นอกจากท่าน uncle ท่าน uncle เป็นเพียงคนเดียวที่ข้าเจอในเผ่าที่ยังอยู่ที่นั่นแล้วล่าสัตว์อยู่แถวนั้น ไปแล้วหรือเปล่าท่าน สหายได้ยินข้าไหม
ได้ยินแล้วนะ
ข้าอยากรู้ว่าข้าสามารถที่จะขายซากสัตว์อันนี้ได้หรือเปล่าน่ะ
มันคือตัวอะไรนะข้าเห็นเหมือนสุนัขเลยนะ
มันเป็นหมาป่าเนี่ย หมาป่าสีเทา
น่าจะขายได้ที่แบ็ควอเตอร์นะ
อ๋อ ข้าต้องเข้าไปในเมือง ข้าเข้าไปรอบนึงแล้วอ่ะ ข้าไม่รู้ว่าจุดขายคือตรงไหน ข้าไปตรง butcher แล้วมันไม่มีอะไรขึ้นเลยอ่ะ
มันพ่อค้ามันย้ายเข้าไปอยู่ข้างในตึกนะท่านต้องเดินเปิดประตูเข้าไปนะ
อ๋อ ขอบใจท่านมาก แล้วตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างหรือ
ตอนนี้ก็พวกเราก็อพยพขึ้นเหนือไปอยู่ทางวาปิติกันนะ
ไปกันที่นั่นหมดเลยหรือ
แต่ว่าข้าไม่ได้ไปด้วยหรอก
แล้ว
ก็มีคนอยู่อยู่นะ
แล้วคนที่อพยพไปเนี่ยเขาไปทำอะไรกันที่นั่นหรือ ไปปลูกฝิ่นปลูกกัญชาอย่างนี้หรือท่าน
เออไปตัดต้นไม้กัน
อ๋อ ขอบใจท่านมาก
ส่วนมากก็ ขอบใจท่านท่านชื่ออะไรนะ
ข้ามีนามว่าเจเคิลและท่านล่ะ
ข้าชื่ออังเคิลนะ
Uncle ท่าน Uncle ยินดีที่รู้จักท่าน หลังจากที่ข้าได้ตัดไม้แล้วแปรรูปเสร็จแล้วข้าก็นำไปขายให้กับช่างไม้ที่อยู่ด้านล่างของน้ำตกเดนโนฟอล ซึ่งเงินที่ข้าได้มานั้นมันก็ไม่เยอะมากสักเท่าไหร่ข้าเลยกลับไปยังเผ่าของข้าที่ออโรราบาซินเพื่อทำการล่าสัตว์แบบเดิมดีกว่าในระหว่างทางที่ข้าเดินทางกลับไปนั้นข้าได้รับจดหมายจากท่าน Uncle น่าจะล่าสัตว์กันอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่ได้จดหมายใหม่หรือ มีจดหมายมาถึงข้าน่ะ จากใครอ่ะ ท่านอยู่ในเมืองไหม เผ่าของเราโดนบุกรุกโดยพวกคนขาว โอ้ให้ตาย ข้ามีจดหมายที่จะส่งกลับไปหา ท่านอังเคิลด้วยอ่ะ เมืองไหนวะเนี่ย เมืองไหนท่าน เมือง เมืองไหนแล้วเนี่ย เอ่อ เมืองไหนวะ ตอนนี้เราอยู่กันระหว่างกลางเลย ผมว่าท่านอังเคิลน่าจะอยู่นี่ เพราะว่าเขาเคยบอกผมว่าเขาไม่ได้ไปด้วย โอ้โห ไป จากเนื้อความในจดหมาย พวกคนขาวได้บุกรุกยังถิ่นของเราอีกแล้ว ในรอบนี้ข้าไม่แน่ใจว่าเมืองไหนกันแน่ ระหว่างวาปิติ หรือว่าที่ออโรราบาซิน แต่จากบทความที่ข้าได้เคยคุยกับท่านอังเคิล เขานั้นจะอาศัยอยู่ที่ออโรราบาซิน ข้าเลยมุ่งหน้าไปที่นั่น เพื่อไปช่วยเหลือท่านอังเคิลจากพวกคนขาว ให้ตายเถอะ ไม่มีใครอยู่แล้วที่นี่
อยู่นี่
ท่านอังเคิลหรือเปล่า
ท่านเข้ามาเจอใครไหม
ไม่เจอเลยอ่ะ
มันอยู่ทางซ้ายของที่ทำบัตรเราตอนนี้ไอ้ยทางขวาสิ
แล้วพวกเราไปไหนกันหมดล่ะ
คือข้าล่าสัตว์อยู่คนเดียวนะแล้วข้าเห็นมัน อยู่แถวแถวทางขอบขอบชายแดนเราแล้วพวกมันก็เข้ามากันแปดคน
โอ้ ให้ตายเถอะ ดูเหมือนพวกชนเผ่าเราส่วนใหญ่จะอยู่ที่วาปิตินะ
เมื่อกี้
ที่ข้าเจอน่ะ
นั่นน่ะสิ ข้าส่งสารไปแล้วนะแต่ไม่ทราบว่าถึงหรือเปล่า ตอนนี้มันอยู่ทางขวาเยื้องๆไปข้างหน้าท่าน ตอนแรกมันเห็นข้าแล้วนะทีนี้ข้าก็เลยหลบเข้ามานะ แต่ว่ามันก็ยังขี่ลาดตระเวนกันเรื่อยๆนะข้าได้ยินเสียงม้าก่อนที่ ก่อนที่ตะวันจะขึ้นนะ
เหมือนเมื่อกี้ข้าก็เห็นที่มันวิ่งผ่านตรงนี้ไปใช่ไหม
คิดข้าคิดว่าใช่นะ
เขาว่ามันน่าจะออกไปแล้วอ่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ข้า
ตอนแรกมันเห็นข้านะ
ขี่เข้ามาก็มีม้าสวนไปข้าไม่แน่ใจว่า เป็นชนเผ่าเราหรือเปล่า แต่ถ้าท่านบอกว่ามันมาแปดแปดคนเนี่ยเขาว่าน่าจะเป็นพวกมันหมดเลยนะ
ข้าคิดว่าน่าจะเป็นพวกมันนะ ตอนนี้ข้าคิดว่ามันน่าจะกระจายตัวรอหาคนที่หลงทางอยู่
พวกมันนั้นได้ลุกล้ำมายังพื้นที่ของพวกเราอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้ชนพื้นเมืองช่างอ่อนแอยิ่งนักแทบจะไม่มีคนพื้นเมืองอยู่ที่เผ่าแล้วพวกเราต่างกระจัดกระจายกันไปหลายที่ข้าและท่านอังเคิลต่างลาดตระเวนรอบๆในชนเผ่าของเราเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นนั้นได้ลุกล้ำเข้ามาแล้วดักปล้นพวกชนพื้นเมืองและดูเหมือนว่าสารที่ท่านอังเคิลได้ส่งไปยังพี่น้องของพวกเรานั้นได้รับการตอบกลับมาพวกชนพื้นเมืองที่อยู่วาพิติก็ได้กลับมาที่ออโรราบาซินแล้วรวมกลุ่มกันที่นี่
เจเคลหรือเปล่า ท่านเจเคลใช่ไหม
ข้าเอง ว่าไงท่าน
มีคนรายงานมาว่า มีคนขาวบุกเข้ามาเป็นแปดคน
น่าจะเป็นท่านอังเคิลน่ะข้ามาหาเขาแล้วก่อนหน้านี้ พวกคนขาวเหมือนจะมาลาดตระเวนในถิ่นของพวกเราเนี่ย
พวกมันมีสิทธิ์ลาดตระเวนในถิ่นเราได้ด้วยเหรอ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คนที่นี่เหลืออยู่น้อยมากส่วนใหญ่เขาไปที่วาปิติกันหมดก็ทำให้ พวกมันอาจจะได้ใจน่ะเขาว่านะ
นั่นใครหมอหมอหรือเปล่าใครวะนะ
เอ้า
พวกเจ้าเป็นใครกัน
พวกเจ้าจับพวกคนขาวมาหรือ
ข้าสั่งไม่ให้พูดนะท่านข้าสั่งไม่ให้
โอ้
มีใครคุ้นหน้าพวกมันไหม
พูดนะท่าน
โอ้คนขาวเนี่ย
ข้าเพิ่งอพยพมาใหม่
โอ้มาสองคนเลยหรือ
แล้วพวกแกเข้ามาทำอะไร
ข้าแค่จะแวะมาขายเนื้อสัตว์นะท่านมีคนบอกมาว่าขายได้ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะมาทำอะไรพวกท่านเลยจริง
เนื้อ เนื้อสัตว์มันขายในเมืองพวกแกก็ได้ดี
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ท่านหนังสัตว์ข้าพูดผิด
เจ้าเข้ามาขายในเขตของเราเจ้ารู้ตัวหรือเปล่า
หมอทางนี้ครับหมอ
ข้าอยู่เมืองที่แม่มดลงอยู่ท่านตอนนี้
ท่านหมอ
ข้าขายไม่ได้ท่านตอนนี้แม่แม่มดลงเมืองข้าท่าน
คนเจ็บอยู่ข้างหลังอะท่านหมอ
จะทำยังไงกับพวกเจ้าเอางี้ทั้งเนื้อทั้งตัวพวกเจ้าสองคนมีมีกันอยู่เท่าไหร่
มีเท่าไหร่อ่ะ
ข้าอยู่เมืองทัมเบอร์วีดข้าตอนนี้ข้ามี ข้ามีไม่เกินร้อยเหรียญท่าน
ตอบไม่ตามจริงเจ้าได้กลายเป็นเครื่องบูชายัน
เออ
ส่วนข้ามีไม่ถึงสองร้อยท่าน
โว้
นะข้ามีไม่ถึง
เอาไปบูชา
ร้อยเหรียญจริงท่าน
ยันดีกว่า ไม่ต้องปล้นหรอกข้าว่านะ
เงินพวกเจ้ามันก็มีโชว์อยู่อะไรคือมีไม่ถึงนู่นมีไม่ถึงนี่เจ้าควรจะรู้จำนวนที่แน่ชัดไม่ใช่หรือ
ข้าไม่รู้ท่าน
เอาละสหาย
ข้าโดนจับมัดอยู่ท่าน
อ๋อเอาเป็นว่าเราเอามันไปบูชายันไหมเจ้าคนที่มีหนวดนั่นจะชื่ออะไร
ข้าชื่อเซนเต้
ฉันเต้เจ้าอยาก
ตลาดข้ายี่สิบเจ็ดนะ
สำรวจที่นี่ไหมสหายข้าพาเจ้าสำรวจได้
ข้าจะสำรวจก็ได้ถ้าท่านพาข้าสำรวจดีๆอะท่าน
เอาละดาโก
ที่ไม่ใช่การลาก
ดาโกพาเขาไปสำรวจในแบบของเรา
เดี๋ยวข้าพาเจ้าไปสำรวจนะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วใครบอกให้พวกเจ้าเข้ามาขายหนังที่นี่หรือ
โรมิโอท่านลุงโรมิโอนะท่าน
เป็นพวกคนขาวแบบเจ้าใช่ไหม
ใช่ท่าน
โอ้ม้าข้าตายอ่ะ
เอ้ยคาลาอยู่ไหนวะ
ว้า
แต่ผิวข้อเขาค้ำนิดนึงท่าน
เดี๋ยวข้าพาเจ้าไปสำรวจเอง
เขาให้เงินเราหรือหรือยังไงอะ
ไม่ท่านเขาบอกว่าว่าขายขายได้ท่านขายที่นี่ได้ข้าเลยมา
แล้วแกรู้ไหมว่าแกเข้ามาในพื้นที่พวกเราต้องโดนอะไรนะ
แล้วพวกเขา
ไม่รู้เลยท่าน
มัน
ข้านึกว่าขายได้
หรือเปล่า
ข้าเพิ่งอพยพเข้ามาข้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกข้าไม่ได้ไปทำอะไรพวกท่านเลยนะท่านท่านอย่ายิงเลยท่าน
พวกเจ้าไม่ไม่ได้มาทำอะไรพวกข้าแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเจ้าเข้ามาในเขตพวกข้าแล้วเจ้าจะได้ออกไปง่ายๆถูกต้องไหม
แล้วข้าต้องออกไปไงล่ะท่าน
เจ้าบอกพอจะบอกตัวคนที่บอกให้เจ้ามาขายที่นี่ได้ไหม
ได้เลยท่าน
มันเป็นใคร
ชื่อโรมิโอท่าน
คนขาวเหรอ
ขาวไหมพวก
ขาว
ขาวไหมพวกบอกเขาไป
อย่ากระอักกระอ่วนข้าถามว่าคนขาวหรือชนเผ่าถ้าเจ้าไม่ตอบภายในสาม
ขาวท่าน
ข้าให้เวลาเจ้าจนถึงเอ่อห้าทุ่มแปซิฟิกของวันพรุ่งนี้
เอ้ยเอา
เอาตัวโรมิโอมาหาพวก
ไม่ตั้งใจละ
ไอ้ท่านเจคอบจะปล่อยมันไปแล้วให้มันลากตัวผู้กระทำมาหรือว่าให้มันเป็นเครื่องบูชายันในเผ่านี้
เขาว่า
ข้าชอบตัวเลือกที่สองนะ
แต่ก็แล้วแต่พวกท่านแหละ แต่ข้าคิดว่าเราควรจะนำคนที่บอกเรื่องนี้ บอกให้มาขายหนังในถิ่นของเราเนี่ย มาที่นี่มากกว่า พวกเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง
มันก็เป็นความคิดที่ดี
ข้าพาเขามาท่านท่านจะไม่จับตัวสองคนข้าอีก
เอาล่ะข้ามีคำถามเป็นคำถามเดียวที่จะต้องตอบข้า
ข้าจะมั่นใจได้ไง
ข้าจำเป็นต้องมอบความเชื่อใจให้พวกเจ้าด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ท่านแล้วแต่ท่านเลย
อยากได้มันไหมล่ะ
ไอเอสเคเอาวะ
ไม่รู้ท่าน
ปืนที่เหน็บเอวเจ้า
ถ้าอยากท่าน
เอางี้ปืนที่เหน็บเอวเจ้านะ มอบมันมาให้ใครก็ได้นั่นคือ ข้อต่อรอง ถ้าห้าทุ่มของวันพรุ่งนี้ เจ้าไม่ได้เอาตัวมันมา ปืนกระบอกนั้นเจ้าคงต้องไปหามันใหม่
เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหม
และถ้าเจ้าไม่ทำตามที่พูดแล้วก็ ครั้งหน้า พวกเจ้าอาจจะไม่ได้ออกไปแบบดีๆแน่นอน
ไม่มีท่าน
เฮ้ยเคใครวะเนี่ย
งั้นก็เดินกลับ ไปซะ
นับหนึ่งถึงสาม
รีบไป
ไป
ไม่ต้องเอาธนูไฟยิงนะธนูธรรมดา
ชนเผ่าเรานั้นเมื่อรวมตัวกันเรานั้นจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าหินผา ข้อเสนอที่ท่านอิชูได้ให้กับพวกคนขาวที่หลงเข้ามาขายหนังในโซนของพวกเรานั้นคือการนำตัวโรบิโอมาที่นี่เพื่อทำการรับโทษและสิ่งผูกมัดที่ให้ไว้กับท่านอิชูนั่นก็คือปืนของพวกคนขาวที่ให้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนไว้ถ้าเกิดผิดสัญญาแล้วก็มันก็จะไม่ได้ปืนคืนและถ้าเจออีกในชนเผ่าของเรารับรองว่ารอบนี้ได้ถูกจับบูชายัญอย่างแน่นอนและนี่คือเรื่องราวของข้าที่ข้านำมาเล่าให้พวกท่านฟังไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าและอย่าลืมล่ะข้ามีนามว่า Jakel Rattlesnake